If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
โลโลก็กราบสวัสดีเลยท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเราอยู่กับ12 iwinr นะครับผมไอตี้ปาดจอยนั่นเองนะผมท่านผู้ชม ก็นะผมต่อจากเดิมเพิ่มเติมคือเอาให้มันโหดจัดประหลัดบอกนะวันนี้ทุนหนานิดนึงพกมา เยอะใช้ได้นะครับผม21ถึง23นะครับผมจะมีเกมนี้เลย ล่องเรือมานะผมกับเกมวันนั้นซาตานนะครับผมเกมสัตว์ประหลาดซาตานอะไรรวมพูดผีปีศาจอะไรเงี้ยครับ <laughs> เห็นมีคนแตกเยอะนะเกมนั้นน่ะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ไม่ได้นำหนุนให้เล่นตามนะบอกไว้ก่อนดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ก็ไม่เล่นนานจัดเลยนะครับกับแม่ค้าของเราวันนี้ก็จะมาจัดสักหน่อยด้วย500นั่นเอง มาเอามันสุดเอามันสุดวันนี้ พกเยอะนะจริงๆ คืออาจจะแบบเกมหนึ่ง500ไงแต่500หลายดอกอะไรเงี้ย <laughs> ก็มาดูกันนะว่าดอกแรกนี้มันจะแตกหรือไม่นะครับผม ว่ามันจะมาเลยนะเพราะเมื่อวานเกลือเหลือเกินวันนี้ก็ขอแบบบึ้มบลัมนะบึ้มบลัมเลย มันจี๊ดจ๊าดถึงใจเฮ้ย ขานามาไหมเพื่อนขานาช่องที่2สวยงามแป๊บกันเลย135มาแล้วว่ะ แรกก็สับปะระหึ่มโหเหลือเกิน มา เรื่อยๆเรียงๆ ออโต้ไปก่อนนะครับผมเขาเรียกว่าล้างความจางลงจางไรออกจากหน้ากระดานนะครับผม ไป กาซัวไปลูกเค มะม่วงเปรี้ยวอ่ะมะม่วงเปรี้ยว สักหน่อยเถอะนะขอร้องเลยเบ็ด10แล้วกันนะผมปั๊บ ซัวไปหนึ่งที โชะ1โชะ2โชะ3ยังเงียบอยู่นะยังเงียบอยู่นะ ชึบ ฟลุป เบ็ด10นะเพื่อใจเย็นแล้วคุยกันนะ ไป อีกสักทีหนึ่ง เขาเรียกว่าเสริมดวง เสริมดวงก่อน เฮ้ย เนี่ยสวัสดีครับแดกได้นะครับนะครับผมเมื่อกี้มีเสียงพากย์ด้วยนะท่านผู้ชม ในเกมนะครับผม มึงแตกเหอะนะ อย่าต้องพูดหลายรอบเลข10มาผมแตกไว้หน่อยแตกไว้หน่อยโอ้โหแตกเจเฉยที่เอ้ยมาจังหวะนี้เรียบร้อยนะผม เอาน้องอัญชันฉันและเธอต่อด้วยน้องชมพู่บวกมาม่วงล่องหกนะครับแล้วก็ลูกเอบวกคิวนะครับแตกระเบิดไว้จุดที่2นะครับจังหวะนี้ต่อด้วยผักกาดดองจากอาย สวยงามมาม่วงเปรี้ยวเต็มจอนะครับผมท่านผู้ชม แล้วมันมารัวๆจังหวะเนี้ยรัวๆเลยรัวๆเลยเลยไหมโอ้โหชมพู่อีกหนึ่งดอกนะครับสวย สวยโลดเลยดอกเนี้ย สุดยอด ยอดทางเผา377กับ bet 10นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่เมื่อวานนี้โคตรจากเรือเลยไก่แปะเวนนะครับ <laughs> แปะกับคลีโอนะครับอย่าหาทำอย่าหาเล่น ตกดำกันละนงละนาวละนวดกันเลยนะพี่เกียจจะหมุนเหลือเกินนะไม่เอานะไม่เอาแล้วไก่แปะเนี่ย พอกันเลิกกันชีวิตฉันและเธอ <coughs> เอาละกดรอ cooldown เขาเรียกว่าเป็นการ รวบรวมพลังที่ข้อมือนะครับแล้วก็มาเฉยนะครับผมเขาเรียกว่ารอ reset cooldown ปาบเข้าไปดึงทีโอ้ยประกาศลงประกาศน้องลูกเกมามั่วตัวบทระบงระวุธระเบิดระเบ้อไงเพื่อน 1,200แล้วว่ะเอาเรื่องจัดประดัดบอกนะ กดผิดกดผิด เทอร์โบไปเราความจะอะไรเสร็จหมุนปกติสับไปสับมาสับขาหลอกนะผมให้มันงงงวยแล้วงวยเอ่ยนะผมจะจังหวะนี้ยังไง ชาร์จพลังก็เรียกว่ารอ reset cooldown ครับผมนะเราอย่ารีบเร่งนะผมในการกดนะครับต้องเว้นช่วงไว้นิดนึง <laughs> มาไหม มาไหม ยังก่อน เหลือ 1K แล้วโอเค ยังกำไรอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไร รอช่วงมันก่อนนะครับรอดูเชิงชายไปขวาเจอล่าก่อน เกิดมาสักทีสักดอกนะผมได้อัดแบบ bet 30ยัดนงยัดหน้าไปเลย <coughs> เงียบ มา เฮ้ย อีคโมอีคโมอีคโมโอ้ยยังอันนี้คือเขาเรียกว่าแตกแบบกับเหล็กกับเหล็กกับปรอยนะท่านผู้ชม เป็นการแบบนี่กูจะแตกกันนะ แตกโชว์ก่อน2-3 ทีอะไรอย่างงี้โอเคมาเหอะมาเหอะดอกนี้ว่ายังไงโอเคครับผมลูกเอบวกเกบวกอะไรเต็มจอไปหมดรอลูกคิวแตกไวหนึ่งดอกนะท่านผู้ชม scatter มา มาบ้างเหอะรอนานแล้วเนี่ย สวยสวยเลย bet 10นะครับผมแต่ว่านะ มาสักดอกเถิดหนาคนดี ไม่ขออะไรมากเลยนะผมเรา ไม่โลภมากนะรอบนี้ ขอ สวยสวยเลย72 72เลข10มา วายก็เชื่อมใช้ได้นะช่วงที่2 109เองนะตัวถูกไปหน่อย พลัวหน่อยลูก พลัวพระพลัวพระไอคิวต่อด้วย JK นะครับผม และมาม่วงว่ายังไงดูมาม่วงบวก J นะครับผมแล้วก็มาม่วงร่องอกแล้วก็ยังไงครับผมลูกเคบวก J โอ้ my god จังหวะนี้ไอเจลูกพ่อล่อเพื่อนไปหนึ่งดอกลูกเคหนึ่งที แล้วยังไงครับชมพูเข้าไปหนึ่งดอกครับสวยงามแปรบแปรบกันเลยทีเดียวเชียวครับผมดอกนี้ 3K แล้วครับโอ้ เอาเรื่อง ขอ 5K พอวันนี้ไม่โลภเลยจริงๆเอาให้มันถึงก่อนเนี่ย 5K นะ รอดไหมนะรอดไหม เล่นไม่โลภสไตล์เฮียไป ปีนี้สวยเลยนะผม bet 10นี้ปาเข้าไป 2.9 เลยนะ 2K กว่าๆเอ้ยเกือบ3โอเคตอนนี้เรามีอยู่ 3,900 นะครับผมไป bet 30แล้วกันนะผมจัดไปเผื่อมาทีเดียวแตก20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห อุ้ย ตัวแพงนะไม่เงี้ยปลาหมึกด้วย <coughs> มา โพลติดหมาม่วงเปรี้ยวไปกำลังเจ็บคอพอดีเลยกูพูดมากจังหวะนี้ปาก็ไปหนึ่งทีแกเจ็บคอก็นะตัวโตชมพูนะ โชว์เข้าไปทีลูกคิว แล้วยังไงขอรัวๆขออีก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 สวยงามผักกาดดอง เท่าไหร่นะครับดอกเมื่อกี้ปาเข้าไป 1K แล้วนะท่านผู้ชม สุด สักนิดนึงขอสักนิดนึง ถึงหรือเปล่า มาหน่อย ขอมากไปใช่ไหมเนี่ยอีกเหลือเท่าไหร่นะอีก ประมาณ200นะท่านผู้ชม ชุบ พระ เขาเรียกว่าเป็นการกดแบบรอคูลดาวน์ สักครู่หนึ่งนะ เงียบจริงไงเนี่ยเงียบจริงจังเลยเนี่ยขนาดรอคูลดาวน์แล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไปเพื่อนรัวๆเลยแล้วกันถือโบหลังความจังไรไปก่อนนะผมแต่วันนี้ ปิดกัน มาม่วงเปรี้ยวหนึ่งที่แล้วยังไงต่อโอเคมาม่วงเลยยังไงอากาศของมะม่วงนะผมเรียบร้อยขี้รั่วบอกเลยดอกนี้ โชว์เข้าไปเลข10มารัวๆเหอะอุ้ย12หมุนนะ bet 30 bet 30นะขึ้นแล้วนะหวัง ว่ามาเหอะขอร้องเลยรอบนี้ ไม่ขออะไรมากเลยเนี่ยขอแบบ 5K ขึ้นไปบวกนะพอเลย เล่นมานานนานใช้ได้นะคลิปนี้นะ มาหน่อย โชะเลข10โอเค24มาก่อนดอกแรกนะครับผมเสริมดวงความเฮงเฮงเฮงหน่อยเฮงเฮงหน่อยโอ้สวยงามลูกเคแตกวายวายติดเอเอติดน้ำม่วงเปรี้ยวนะผมดอกอาจารย์จันและเธอแล้วก็ยังไงต่อลูกเจมาหนึ่งดอกนะครับผมมีใครซ้ำไหม ไม่มีนะโอเค 5K นะครับผมขอมากกว่านั้นได้ไหมเหลือ5หมุนนะ โลภเนี่ยคือว่าโลภแถวบ้านเรียกว่าโลภนะครับผม ปลาหมึกกับปลาหมึกปลาหมึกมาปลาหมึกสักดอกเถอะ ใจเย็นเพื่อนค่อยคุยกันค่อยคุยกันเม็ดจัดมันให้กู 5K จริงด้วย <laughs> เหี้ยจริงๆนะครับผม ไม่น่าพูดเลยก็น่าขอ 10K แบบมันให้10โอเคครับผมพอเพราะว่าไลน์มันเริ่มที่จะไปต่อไม่ได้นะจริงๆ พอแค่นี้ดีกว่าเราไม่อยากโลภมากนะเดี๋ยวลาบอีเมลจานเอานะครับผมได้ไป 5K นะรอบนี้ ก็เป็นว่าอย่าลืมกด sub กดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแบบใครอยากรู้ช่วงเวลาลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผม นะเดี๋ยวซีกันได้เลยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ขอลากันไปก่อนคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับผมบ๊ายบาย